ไปลักบักม่วงข่อยละไปอาดลาดเลยวะ
ว้าย ฮู้ว่ามดหลาย
โอ้ คักแท้วะ พี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเลยเด้อ ตามมื้อนี้สาวหนองปลาตองก็อยู่นา นี่พี่น้องเพิ่นมาซื้อกล้าพี่น้อง พี่น้องทางบ้านอื่นเพิ่นมาขอซื้อกล้า กล้าข้าวเจ้า ด กข 15 นี่พี่น้อง เพิ่นก็หลกไปได้หลายแล้ว ห้าคน หกคนหลกพี่น้อง บรรยากาศ ถามลาววังหันว่าเพิ่นว่าได้วัง 200 มัดนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นมาขอซื้อมัดละ สาวหนองปลาตองขายมัดละ 3 บาท เพิ่นสิเอาไปสามไปดำมานะพี่น้อง หว่านแล้ว ข้าวบ่ขึ้น บรรยากาศ กล้ากะ เพิ่นว่ามันสิหลกยากแน่พี่น้อง เพราะว่าน้ำหลายนี่ ฝนตกมาว่าหั่น สูบไปทางใดก็บ่ได้พี่น้อง ไปทางใดก็มีแต่น้ำ อันนี้เป็นนาเขาเจ้าพี่น้อง เพิ่นตกกล้าใส่แพ แล้วเพิ่นก็มาดำเอา ความงาม โอ้ย ฟังเด้อพ่อใหญ่ป่องเอ้ย เหี้ยเจ้ามาจ่มอยู่นี่ นี่
ไปไสมาล่ะ
นี่ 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 เจ้าเบิ่งเด้อ
บักม่วงเจ้าหรือบักม่วงไผ
เอา สิบักม่วงอยู่ต้นตั๊ว
จะเอาเลยว่าอยู่หั่น
บ่แล้ว ก็บ่ทันได้เอาปดหน่วยเด้
นั่นอยู่หั่นจะไปตายแล้ววะ
บ่ จะสิเอาจะ เขาบ่ฮู้ จะสิเอาเจ้าก็ไปเอา
ตายเหมือนแล้ววะอยู่หั่น เอา เจ้าคือปาดน้ำไว้ โอ้ย เจ้าคือปาดไว้แท้ มันสั่นซ้ำใดล่ะน้ำ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ เจ้าฝนตกมาสิสะลือเด้
<laughs> เจ้าหยุดดิ จะไปปักตะไคร้ยาย จะไปปักตะไคร้ให้เรา เอา สาวบริสุทธิ์ปักมันก็ตกเนาะ ลงไปห่างแม่ว่าไปตัก ไปปักเบิ่ง <laughs> พี่น้อง บรรยากาศเว้านัวหัวม่วน ไป เราไปตึกแห เอาซ้ำน้ำมาแล้วก็ไปตึกหาปลาแล้วเนาะ
หลายว่ามื้อน่ะ
ได้หลายแล้วเนาะมื้อเช้าเราก็ไปมาแล้วรอบนึง แล้วก็ไปอีก
คั่วไว้บ่
แม่นเราเฮ็ดแล้วเรียบร้อย
ไผคั่วเจ้าหรือเรา
ข่อยนี่แหล้วบ่ได้ยากไผ
ปลาไปบีกนี่เด้อ
เอาแปวติล่ะ
บ่หมูเนี่ยโอ้ยหญ้ามันคืองาม
บรรยากาศ
แต่ว่ามันเป็นหญ้าน้ำเนาะ แม่นบ่
ลกยากน้ำมันหลายเนาะ
เออน้ำมันหลายปีหน้าล่ะป้านเขาแค่กินอยู่ ผู้ใด ผู้ใดห้อง
บรรยากาศการลกกาพี่น้องได้หลายเติบแล้ว เราเป็นคนเว้าแฮงซื่อๆ แม่น เราบ่มีหยังดอก เราเว้าจั่งซี้ เราเป็นคนทรงแบบนี้ แม่น <laughs> ผู้ลกกาเพิ่นเลยตกใจตื่นใจ
นับว่าเพิ่นสิให้ข่อยเซาตอนใด พี่ก็มันเป็นตลกไง
พู้น พู้น สั่ง เพิ่นสั่งเขา เพิ่นลกจนสิแล้วล่ะ
บ่คืออะไรอะ อย่าลืมเด้อความเว้า
คนละเมื่อยไปกินข้าวนะเบิ่งหั่น
จ่ม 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 มาแล้วก็มาจ่ม เอาเด้อ มีคนมาลักบักม่วงเด้อนี่
โอ้ย แล้วแต่สิว่าเด้ เจ้าของเฝ้าอยู่บ่กินกระซ่างแล้ว เป็นบ่แดงเฝ้าบักม่วง
อืม
อัน นับมันก็หนา มันก็อยู่ในนั้นจังได บางคันคือว่าหลง
<laughs> นับไปนับมาหลง
ว่ามันสวนกัน กันอยู่เด้
เอายาย มันเห็ดอีหยังขึ้นอยู่หั่นยาย เห็ดเบื่ออยู่บ่
เอามื้อเช้าก็สิว่าสู่ฟังไปเก็บเห็ด ได้ซื้อเห็ดมาบ่า
เก็บเห็ดอยู่ไส
เก็บเห็ดอันสวนพ่อเที่ยง
เอ้า มันเห็ดบ่ออกบ่
มันบ่มี เขาจะไปไต่เอาหมด พวกลุงวัดไปไต่เอามาขายอยู่อันนั้น
ถามเราอยู่ ถามเราอยู่บ่ว่าเห็ดมันออกอยู่บ่
ไผ
ถามลุงวัดอยู่บ่
ไปถามผู้ขายเห็ดเขาจะเอามาสิบอกเฮา
อ๋อ บอกอยู่เด้อ
บ่ บ่ บ่
ว่าจั่งซั่น
บ่แม่ถาม
แสดงว่าเจ้าแค่บ่ดีคือข่อย ข่อยถามเขาเจ้าบอกเบิดเด้ ตักรุ่นน่ะบ่ ตักรุ่นน่ะบ่
เออ ไปนำกัน
ไปสองคนน่ะ ไปสองคนน่ะ พี่น้องเว้านัวหัวม่วนกัน บ่ได้ผิดกันดอก แต่ว่าเสียงดังซื่อๆ
เลยเบิ่งเจ้านี่สิเขาก็เลย
บ่มื้อเช้าก็มาเจ้าก็เสียงดัง ข้อยกูยังบ่เสียงดังส่ำลาวเด้ อีหลี
เฮ้ย มาหาย่านข่อย
เดี๋ยวนี้
แทนที่สิมาหลกกล้ามาหาต่อยบักม่วงเสยบาด
ข่อยบ่มาหลกกล้า ข่อยบอกว่าให้เพิ่นหลกเอาโลดตานั่น แต่ว่าตานี่บ่ให้นะ
เออ
ตามตาสองตานี่ล่ะ ตานั่น ตานั่น
220 อ่ะพี่น้อง เพิ่นเซาหลกแล้ว มันหลกยากพี่น้อง เพิ่นสิเอาไปก่อน จั่งสิมาหลกใหม่อ่ะ 220 มัด นี่กล้าหลกไปแล้ว ก็ตัดใบออกไว้นำ
กสิกรรมเมื่อเป็นกรรมแต่บ่เป้าหมายเดียวนี่
ใส่ให้เราใส่ให้ใส่ให้มัน 101 นั่น 201 201 มัด 221 มัด
221
221 มัด
221
น้ำพ่อใหญ่อันมันบ่พอนั่น ลกใส่ให้เรา
ลกใส่ให้เราพอมัดซะ 221 มัด
เอาบุญบั้งไฟบ่สิเต้นใส่ทางผิด
ไปลักบักม่วงข่อยละไปอาดลาดเลยวะ
ว้าย ฮู้ว่าหมดหลาย
โอ้ คักแท้วะ
บ่ได้ลัก
ได้จักหน่วยล่ะ
สาม บ่ได้ลักแค่อันบักม่วงแล้วนี่ลักฮอดฟืนไปดังไฟให้งัวพุ้นแล้ว
สามหน่วย โพดโพ เอาเบิดคู่อย่างโลด
ของบ่ได้มานั่งเฝ้าตัว
ไผมาเฝ้าอยู่หั่น ไฮ่นามันก็บ่หนีตัว อันเดียวม่วงสามหน่วย
กระเป๋า
จม
ตานี่ ตานี่ตาตามนะตัวไม้ บาดนี้มันก็ไล่ใส่กันแล้ว ไล่ใส่กันแล้ว
เรานับครบแล้ว เราก็สิบ่อันนั้นอยู่ตัว เรานับครบแล้วก็แล้ว ขานนับ แม่น เออ
ตัวเป็นหยังสิคร้านตัว
เอาแล้วคิดว่าจะมันเกิดมาชาตินี้ เคยสวยอย่างเงี้ย
มันหลาวอยู่บ่
มีข้าวหลามอยู่บ่
มีอยู่นี่
เอาอยู่มามันเสด็จน้ำแล้วก็จะมานั่ง
เออ
เอาขึ้น เอาขึ้นที่ละ
เอาขึ้นไป
เดี๋ยวตัดยังบ่แล้วบ่มีกี่
แล้วอันนี้มันแตกก็เลยบ่ได้ตั
<laughs> พี่น้องพอแล้ว
จะ ยากครับ เออ ปีนี้ยาก
บัดนี้ก็สิขนกล้าไปใส่รถ
อุ้ย มาพาไปพาดเกี่ยวลมก็สิบ่นั่นบ่ ข่อยบ่กล้า
อย่าว่าหลกตั้งแต่ลงใหม่ๆ พุ้นเด้นี่ตา
ตับไป
เจ้านะ โอ้ย เราคือหลกไวเนาะ
โอ้ย ก็เฮ็ดเป็นซั่นล่ะลูกเอ้ย
อีหลี
แม่น แม่นความเจ้าอยู่ยาย ผู้เฒ่านั่นดุ
อยู่ซื่อๆ เด้นี่
มาส่งเสริมมันบ่แม่น
นี่เด้แม่บ้าน
เดี๋ยวมาฟัง เป็นเรื่องเป็นราวอีก คือเบนว่าซั่น คือผัวเขาจะสิว่าสบายบ่
เดียวกันกับผู้ว่าผู้เลิกนี่ล่ะ
เจ้าเอาผัวเราจะว่าเจ้าสบาย
หมู่เดียวกันกับผู้เลิก
อาจารย์คำเลิก
จ้า หมู่เดียวกัน หมู่เดียวกันนะ
ครูวาดนี่บ่
ผู้ลิเป็นน้อง
อ๋อ ครูลิ ญาลิ
ลิ ลิ
ญาลิเฮานั่นบ่
จ้า ผู้ลินี่เป็นน้องมันแม่อยู่
อยู่ไส
เป็นหมู่กันกับผู้เลิก
ใหญ่เลยนะแม่อัน
ท่านเด มันเหลือหลายบ่ยาย
เจ้าหาไปบางเว้นหั่นเจ้าซ้ำแล้วล่ะบ่
เขาลกหญ้า
มันเหลือหลายบ่ยาย
มันเป็นเดิ่นกว้าง
บ่ มันบ่มีเขาเลย
มีแต่หญ้าเขานกจะคว้างวางเด้ จะคว้างมาสามลงไปเลย สามไปภาษาเด้
มันก่อใหญ่เนาะ
มันก่อ
เออ
โอ้ย เขานกว่านี่สามแล้ว
ดกออก
เขาว่าท่านเขานก
บ่ เขานกก็สิก่อใหญ่ แผ่ใหญ่กว่าเขาเฮาอีกเด้
หลายๆ เขาก็งำเขา โอ้โห
พ่อใหญ่เลิศเราก็เป็นไอ้ใกล้ๆ กันกับพ่อใหญ่นั่น พ่อใหญ่
อ๋อ
พ่อใหญ่นั่น
พ่อใหญ่นั่น พ่อใหญ่สุน
ปู่นั่นเฮานั่นน่ะ
บ่ได้
ใกล้ๆ กัน
โอ้ย ปีนั้นหลายกว่า
ปีนั้น หลายปีอยู่ ปีนั้นบ่แม่นเกินก่อนบ่
ก่อนไผ
อันเราเกษียณก่อนเจ้า
โอ้ย เป็นไร
เว้าไปเว้ามา
เว้าไปเว้ามาก็เป็นปู่นั่นล่ะ
โอ้
อันลูกชาย โอ้ อันนั้นแฟนนั่นฮู้จักอยู่ ฮู้จัก
แต่ว่าไปไว้คืนหนึ่งจังดำมันก็สิดีอยู่ดอก มันแข็ง แต่ว่า
เดี๋ยวนี้อันใดก็บ่อยากให้กินคือเขาดอก เขานั่น คำใดทีหนึ่งเขาก็ยั่งแหม ขนาดน้ำท่วม เขาก็ยังคอยคืบคอยคลานขึ้นมาอยู่เด้ ยอดบักบวบ 313 326 326
หาบกล้ามาใส่รถแล้วพี่น้อง
660 บ่ โอ้โห 662 บ่
เอ้ย มื้ออื่นดำ จ้างคนมาเพิ่มเด้อ
มันบ่ได้ไถ เอาหญ้าออก ละบาดมันแก่น บาดนี้ไถได้บาด
เอา
มันแก่น
มันเป็นดินทรายบ่ค่ะ
จักมันดินอิหยังแม่มัน เอาคนมาอัน
ไปลกหญ้าแล้วจังมาสามคือข่อย
คือสิสามลงได้
เอาคนมาอันเฮ็ดนำ มันแก่นว่าแม่นเอาหยังสับลงกะบ่ลง ยังโอ้ กูเกิดมากูเห็นตอนนี้ เดี๋ยว
เป็นดินชนิดใด
ก็คือจังหมู่เฮาแหละ มันหั่น รถปั่นมาปั่นละน้ำเขา น้ำยอก
อ๋อ
เดี๋ยวกูปรับ เดี๋ยวกูพับใส่กระเป๋า
<laughs> โอ้ย เป็นตาเมื่อยเนาะ เฮ็ดนาเนาะ แต่ละปี
เมื่อยหลายครับ เมื่อย
เฮ็ดนาปีหนึ่งนี่จะแม่นยาก
เฮ็ดไป คันแม่นไฮ่ก็บ่ยากเลย ไฮ่เก่าก็บ่ได้ แต่ว่านา
เป็นตาดำ ดำออกบ่ เพราะว่ากีบมันน้อยเนาะค่ะ กีบน้อย
แล้วก็ขาวคือกัน หลานมัน
โอ้ เพิ่นไปตึกแหติ
แม่น
ไปกับไผ
แล้วไปผู้เดียวเรา
ส่วนละไม้
ที่แรกพิซซ่าไปมื้อเช้านี่
ไปบ่บาด
พิซซ่ามาแล้วก็สิได้ตัว เรามาแล้วเราได้ประมาณ 2 หรือ 3 โลนี่แหละ ก็คั่วแล้ว ก็เลยเอา
คั่วแบบอัน
คั่วแบบแผ่ตากเลย บ่ แผ่ออกตากเลย
เจ้าคือว่าพ่อป๋องให้แต่ว่ามันบ่นัว คันเหยียบ
บ่ได้เหยียบเด้นั่น
อ่ะ ย่างมาหยังคันบ่เหยียบ
บ่ได้ย่างเด้ เอาให้ตันมามื้อเช้านี่
เออ
บ่ทันได้เหยียบได้หยัง แต่ว่าเฮ็ดแช่ตู้ไว้ซื่อ
โอ้ย แม่ใหญ่ดากบอกเอ้ย ปิ้งให้ข่อยมันบ่นัว ข่อยว่า เอา ไม่เหยียบปลาบ่นัวนี่ นี่เลียย่างดี แต่ว่ามันบ่นัว ข่อยเดี๋ยวบอกก็แม่แปลก
บ่ทันได้เหยียบได้หยัง บ่ทันได้เฮ็ดหยัง ลืมบอกไป แสดงว่าไอ้ตันก็สิปิ้งเลย บ่ใส่ตู้เย็นไว้ซื่อ มันครึ้มยายก็เลยบ่ตากแดด ย้านมันหมังอะแม่
ปลา เดี๋ยวนี้ตากหมด มันบ่เมื่อนได้มามื้อนี้
บ่ ตากแต่ของมื้อนี้ มื้อนั้นยังบ่ทันได้หมัก
บ่ลูก
แม่น
หนักตัวนะกาตีเพราะปานใดปานหนึ่ง
ที่ว่ามันตีมันน้ำหลายมันเฮ็ดบ่ได้
แม่น ช่วงบางหันนั่นน้ำบ่หลายเนาะยายเนาะ
แต่นี่เขากันมาล
มีปัญหาบ่สู่แนวขน้ำหลายนะ
แม่น
ก็แม่น ลกก็แม่น
แม่น
ลกยาก
เมื่อยนำ โอ้ ไปอยู่ไสก็เขาได้ถือขวดถือไข่สำหรับแม่
เพิ่นย้านมันหาบก้าหดพระเพียเพิ่น หมู่บ้านมาหาหน่อไม้ว่าสิเฮ็ดได้ไปต้มน้องเขาว่างเด้
อันข้าวเหลาเพิ่นแม่นบ่นี่
แม่น เอาหาบโลด
เจ้าได้อยู่บ่
ฮะ
เจ้ามาสับเอาอยู่บ่
สับ ข้อยไปต้มแล้วมื้อนี้
ได้จักหน่อ
ได้หลายอยู่ เจ้าอยากบ่ ต้ม
บ่ ถามซื่อ
พุ่นไปเอานำแม่ตันพุ่นต้มไปแล้ว
บ่ทันได้อยากตอนนี้ คันอยากบ่อยาก
อยู่ไสก็มีว่ะ
เนาะ
อยู่นำไฮ่นำนาก็มีแล้วอยู่
มันไปเอง มีคนเอาไปปลูก
โอ้ย มันก็สิ มันบ่แม่นไปปลูกดอก ก็สิติดหั้นติดนี่ไป คานี่เขาก็เป็น นี่คานี่ขาดคานี่เขาก็เป็น
ซ้ำหญ้าไว้
โอ้ย ห้วยหญ้าไว้บ่เก่งปานนี้เด้
เดี๋ยวจะว่าไปหาปลาเด้
หลายปานนี้บ่แม่แต๋ว มื้อไปเอามื้อนั้น 270 กว่าได้มื้อนั้น
มันละมีอันบาง
บาดนี้ อันนี้คือ 222 หนึ่งเด้อ นี่หรือ 21
มื้อนั้น 283 เด้อ
มื้อนั้น 283 เขาเอามาให้ ก็ไอ้
ป้าแสดงว่าไปซื้อหลายหมอกมา
หืม
แล้วใคร แล้วออกมาแล้ว
บ่
เขาว่ามื้อนั้น แล้วว่าให้ข่อยว่า แล้วมาเอิ้นไผบ่บ่อย บัดบอกข่อยเนาะ บอกข่อย ข่อยก็ว่าไปบ่ได้ คันไปแล้วก็สิว่ามื้อเดียว มันบ่แม่น ต่อไป ต่อไปบัด ก็เฮ็ดให้น้อง ก็อยากให้น้องเลี้ยวบัด
กล้างามๆ กีบงามๆ ดำได้พี่น้อง อ่ะ บรรยากาศการขนกล้าขึ้นรถ หลกแล้วก็ขน มื้ออื่นก็ดำ แล้วจ้างมื้อละเท่าใดยายหลกกล้า 400 ป๊าด
แบบมานี่ก็ว่า
ฮะ
ปานนั้นคนยังเขาเจ้ายังบ่อยากเฮ็ดอยู่
มื้อละ 400 ดำมื้อละจักบาท
คือกัน
400 โอ้ อยู่ทางนี้ 350
บ้านดงนี่ก็สี่
บ่ หนูว่ามันห้าแล้วเด้ทีแรก <laughs> โอ้ รายวัน วันละ 400 บาท ไคๆ อยู่ แกไอ้กับข้าวนี่ เขาเจ้าเฮ็ดให้บ่ หรือว่าจั่งใด อ๋อ เที่ยงคาบเดียว
เออ เที่ยงคาบเดียว
เช้าแลงกินบ้านเฮา
ธรรมดาบ้านเฮานี่แหละ ตามมีตามเกิด ย่างน้ำเป็นขาลาเป็น
แต่ลุยน้ำก็เมื่อยละ
ใช่ละ สอดมัดอ่ะ มัด เอานั่นก็ได้
เอ้า อันนั้นก็ได้เงินเด้อล่ะ
เอาบ้านเพิ่นสิมาเย็บกระเป๋านี่ บ่แม่นบ้านใกล้ๆ บ้านนั่น
เย็บกระเป๋าหยังเนาะ
หยิบกระเป๋า กระเป๋าอันเงินนะคะ ซอง 10 30 ส่งลงกรุงเทพฯ มานะคะ
สิว่าเพิ่นเย็บกระเป๋าเฮ็ดหยังอยู่
มีสายพายพร้อมบ่
ตอนนั้นได้หน่อยเสียเลย
อันนี้บ่มีค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นหูหิ้วเอาอะนะ แม่น แล้วแต่มันมีหลายแบบ แม่น
อันตอนมาเบิ่งให้พูดเฮ็ดเฮียนน่ะ ไปบ้านมาเบิ่งนี่ล่ะ เฮียนหลังนี้ บ่ คือแต่ตกเฮียนพอเท่านี้ พอนี้ ข้างๆ คนละข้าง
ผู้หยังก็อันติดกันไหมลูก
ไผค่ะ
อันนั้น
บ้าน
บ้านหนูน่ะ
ครูหยังล่ะหึ
บ่ บ่ อันนั้น อันอยู่สวนหลวงนั่นล่ะ
หน้าบ้านนู้นนั่นบ่
จ้า
ครูเหมียว
ครูเหมียวอยู่ทางนี้ แล้วบ้านครูน้อย
ครูน้อย แม่นค่ะ ครูน้อย แม่น
ติดกัน
แม่นค่ะ ครูน้อย อ๋อ
ครูน้อยเราก็เกษียณแล้ว
บ่เห็นเมียเราอยู่เตือนครูน้อยก็ได้
โอ้ย อันมาเบิ่งอัน
แต่ว่าคน
มาเบิ่งหมอลำ
อ๋อ
ก็เลยได้ไป
เราไปซื้อให้ยางครูน้อย ไปซื้อให้
อุ้ย เราบ่ค่อยได้อยู่เฮียนดอกค่ะ เราดุ <laughs> เวียกเราหลาย
มาอยู่พี้
แม่น เวียกเราหลาย
เดี๋ยวนี้ เออ เรามาอยู่นา ตีอันนั้น ใต้อัน
บุญศิษย์บ่เฮ็ดจังซี่เด้เนาะ
บ่ บ่ บุญศิษย์บ่เฮ็ด มีแต่ครูน้อยแหละเราเฮ็ดนั่น เราเลี้ยงหยัง เลี้ยงงัวบ่
เลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเราแหละ
แล้วก็เฮ็ดนาอยู่หั่น
ไปยาย เมือ เมือยาย เมือ
เมือไหน ข้อยสิไปสามเขา
เมือ ไปเมือ
จะมาถ่ายรูป ข้อยยังบ่มักถ่ายรูป เฮ้ย
บ่มักกะซ่าง ก็ถ่ายเอาเจ้านี่ล่ะ เมือ เมือ เมือ
ข้อยสิไปสามเขา ข้อยมาบอกเพิ่นซื่อๆ ว่า
<laughs> เว้านัวหัวม่วน พอได้หัว เว้านำเรา <laughs> พี่น้อง
ฮะ
มันค่ำแล้ว
ค่ะ พี่น้อง ค่ำแล้วลาพี่น้อง
เมือใส่เฮียนอยู่ดอก
ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ พี่น้อง กลับบ้านก่อนค่ะ ไปละ
ไปสาม